วันนี้นะคะเราก็มาลงพื้นที่นะคะ เป็นที่ที่ส่งมาขายฝากอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ใกล้ๆนี่เองเนาะซึ่งจากข้อมูลที่ได้รับมาเนาะคือที่เนี่ยในรูปเนี่ยจะเป็นรูปที่แปลงนี้นะคะอยากจะแนะนำทุกคนนะคะว่าไม่ว่าที่จะสวยแค่ไหนทุกคนต้องลงไปดูพื้นที่จริงเท่านั้น เบื้องต้นเนาะเราประเมินว่าทรัพย์เนี้ยมูลค่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิน ห้า ล้านเจ้าของขอมาแค่สองล้านห้าเรามองว่าที่แปลงเนี้ยรับได้ แต่พอมาลงหน้างานจริงแล้วเนี่ยปรากฏว่าที่ไม่ใช่ที่แปลงนี้นะคะ จะเป็นที่แปลงนี้ค่ะ ซึ่งที่แปลงนี้ยังไม่ได้ถมเนาะไม่พอนะคะ เป็นบ่อคือเป็นเป็นร่องสวนนะคะ ทางเข้าเนี่ยจะต้องเป็นภาระจำยอม หมายความว่าที่แปลงนี้จะต้องเข้าผ่านบ้านคนอื่นอีกหลายหลังกว่าจะถึงที่ แล้วตอนนี้ถนนก็ยังไปไม่ถึงที่ด้วย ซึ่งถ้าเป็นงานแบบนี้นะคะโค้ชเบลแนะนำว่าไม่ควรรับค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือยังไม่ถมนะคะสองคือเป็นภาระจำยอมที่อนาคตเนี่ยถ้ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อพิพาทได้ในอนาคตเนาะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประเมินที่ดินนะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะเดี๋ยวโค้ชเบลจะมาตอบให้นะคะ